เจนฮะเดี๋ยวไปดูที่พะเยา มีเรื่องของเป็นลูกของ ตำรวจอดีตตำรวจ ปรากฏว่าพฤติกรรม ไม่ได้นอบน้อมไม่ได้นอบน้อมอย่างที่ควรจะเป็นนะฮะเดี๋ยวเชิญท่านดูก่อนนะครับ
นี่ค่ะนี่ที่โรงพักเลยนะคะบนโรงพักเลยค่ะเป็นคลิปที่ตำรวจชั้นผู้น้อยของสภ.ปงพะเยาเนี่ยถ่ายเอาไว้ได้ ผู้ชายคนที่เมาและตะโกนด่าตำรวจเนี่ยค่ะชื่อว่านายอัครวัฒน์หรือว่านายขาวเป็นคนอำเภอปง ก็เข้ามาถึงในโรงพักแล้วก็เริ่มด่าตำรวจเลยค่ะสาเหตุที่ทำให้เขาโกรธถึงขนาดนี้เนี่ยเขาบอกว่ามาจากก่อนหน้านี้ที่ตัวเขาไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้ตอนนั้นไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับชาวบ้านที่หน้าตลาดเทศบาลตำบลนาปรังเสร็จแล้วตำรวจเนี่ยก็ไม่ทำอะไรเลยแต่ตอนที่มาโรงพักรอบนี้คือในขาวเมามากนะคะเมาแอมาเลยแล้วก็โกรธมากมาด้วยตะโกนโวยวายด่าเจ้าหน้าที่แบบที่เห็นเนี่ยร่วมๆครึ่งชั่วโมง แล้วจะเห็นในคลิปมีการถอดเสื้ออะไรด้วยนะคะอยากจะท้าต่อยเจ้าหน้าที่ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ 6-7 คนเนี่ยพยายามจะเจรจาอย่างใจเย็นแต่สุดท้ายไม่เป็นผลนะคะจนพ่อแม่ของในขาวเนี่ยต้องมาช่วยเกลี้ยกล่อมทำให้ลูกเนี่ยสงบลงได้
นี่ฮะซึ่งทางนักข่าวเองก็เข้าไปตรวจสอบซ้ำนะครับ ผู้กำกับโรงพักปงที่พะเยาบอกเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีอะไร เพียงแต่คนที่ก่อเรื่องที่บอกว่าเป็นลูก ของอดีตตำรวจเนี่ย เมา
ค่ะ
แล้วโมโหร้ายท่านบอกอย่างนี้ฮะ แต่ประเด็นคือพอมันไม่มีการดำเนินการอะไรเนี่ย ผู้ใต้บังคับบัญชาหลายคนนะ โดยเฉพาะคนที่ถูกคุกคาม คือเขาก็ไม่ยอมดิฮะ คือเขาบอกว่า ทำไมนายไปตัดสินใจอย่างนั้นถึงไม่มีคดีแล้วมันยังไงมันถูกต้องไหมอันดับแรกก่อน ความถูกต้องนี่เป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ซึ่งในหลายครั้งเนี่ยสังคมเราเนี่ยมองข้าม เขาคือโดนกระทำแล้วเขาเป็นตำรวจผู้น้อยเขาไม่มีอำนาจมากพอแล้วคนที่มาทำลักษณะแบบนี้ควรจะต้องได้รับการปกป้องหรือไม่
เหมือนมาหยามกันถึงที่เลยนะเนี่ย
นั่นน่ะเนี่ย แล้วก็ไม่ผิด บางอย่าง การต่อสู้นี่ไม่ได้ต่อสู้ เพื่อตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่การต่อสู้เพื่อความถูกต้องเนี่ย บางอย่างมันน่าจะ เป็นสิ่งที่สำคัญกว่านะเจน
ค่ะบางทีรอบนี้อาจจะต้องเอาจริงกันสักทีนะคะ
ครับ